อินฟอร์มามาร์เก็ตเปิด 2 อีเวนต์ใหญ่ Fi Asia 2025 และ Vitafoods Asia 2025 มหกรรมแสดงนวัตกรรมส่วนผสมอาหาร ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและสุขภาพ ที่ครบครันที่สุดในเอเชีย มากกว่า 1,500 แบรนด์จาก 70 ประเทศทั่วโลก พร้อมยกระดับอุตสาหกรรมสู่มาตรฐานสากล เพื่อขับเคลื่อนนวัตกรรมอาหารและสุขภาพ สร้างโอกาสนำไทยสู่ศูนย์กลางนวัตกรรมส่วนผสมอาหาร ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและสุขภาพ
Fi Asia and Vitafoods Asia. Ladies and gentlemen, are you ready?
4, 3, 2, 1.
A big round of applause, please. And that's the official opening of Food Ingredients Asia and Vitafoods Asia 2025.
ค่ะสำหรับการจัดงาน Food Ingredient Asia แล้วก็ Vita Food Asia ปีนี้นะคะ เราคาดหวังผู้เข้าชมงานประมาณ 36,000 ราย จาก 73 ประเทศค่ะ ประกอบการมาร่วมงาน 1,500 บริษัททั้งชั้นบนชั้นล่างนะคะ เป็น Fi Asia แล้วก็ Vita Food Asia จะมีสัมมนาที่เป็นด้าน regulatory ด้านเทรนด์ด้านmovement ของตลาดในประเทศในภูมิภาคเอเชียเนี่ยภายในงานแล้วก็มีด้านเทคนิคที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆนะคะอยู่ประมาณ100หัวข้อภายในการจัดงาน 3 วัน คือวันนี้ 17 กันยายนถึง 19 กันยายนค่ะที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เราคาดหวังว่านอกจากจะมีการพัฒนานวัตกรรมที่เกี่ยวกับด้านอาหารแล้วเสริมอาหารซึ่งเป็นธุรกิจที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยเราเห็นว่าเมืองไทยมีการเติบโตค่อนข้างสูง แล้วคาดว่าตัวนี้นอกจากพาผู้ประกอบการมางานแล้วเนี่ยยังจะเป็นตัวส่งเสริมผลักดันทางเศรษฐกิจ เช่นการใช้จ่ายของผู้คนที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเพื่อร่วมงานสองงานนี้ค่ะ